กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยครับเดี๋ยวเราจะไปล้างผ่านเพชรกันนะ โอเคครับผม มาทุกที่อันนี้ก่อนเลยอย่างแรกเลยครับผมเหมาตู้ไปครับเพชรผมมี 6,000 เพชรนะครับตอนนี้ก็เหลือเท่าที่เห็นเลย โอเคครับถัดมาที่อันนี้ครับผมเอาไปเลื่อนขั้นแล้วไงเลื่อนขั้นผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับอันนี้ผมขาดอีก4โทเค็นนะครับไปไวๆกันเลยนะครับนะผมรีบครับผมรีบครับเพชรได้1อันครับผมรีบจัดอะไปไวๆแล้วไปไวๆเลยทุกคนไม่อยากดูนานๆใช่ไหมล่ะทุกคนอยากดูอะไรไวๆนะ พอดูเนี่ยพอรอมันโหลดยังไงมันก็ไม่ได้นะครับถ้ามันจะได้มันก็ได้อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะกี่อันนะครับอ่ะเนี่ยไปไวๆเลยเอาครับจัดไปครับผมจัดไปครับผมจะได้มันก็ต้องได้ครับผมถ้ามันจะเกลือไปไหนก็ไม่รู้นะไอตอนแรกผมมีอยู่ 4,000 กว่าใช่ไหมเหลือ 3,000 แล้ว มาเรื่อยๆครับผมเอ้ากระทะก็มาครับผมกระทะก็มานะจังหวะนี้โอเคครับผม เอากระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม โอ้โหเอ้ยได้อีก1โทเค็นทุกคนผมได้อีก1โทเค็นขาดอีกแค่1โทเค็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา เคลียร์ของในกระเป๋าก่อนนะครับนะ นี่ครับก็ติ๊กให้หมดครับผมแล้ว19 ครั้งครับผมหมุนไฟครับผมได้ไหมอ๋อได้หมาครับผม ผมมีแล้วก็ไม่เอาครับเอาทิ้งไป นะติ๊ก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 ไปครับผม เลือกอันที่ไม่ใช้นะครับอันที่ไม่จำเป็นนะครับหมุนไปอีกครับโอ้โหเราว่าเราต้องใช้เพชรแล้วแหละ โอเคครับผมไป หมุนต่อครับผมเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆทีละร้อยได้ครับเอาเกินอีกเอาได้ท่าทางอีกเกิน <laughs> ผมรีบอ่ะรีบเหมือนรีบอ่ะรีบจัดอ่ะ กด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 อย่างเดียวเลยอ้าวได้อ๋อรับของนะครับรับของนะโอเคครับผมนี่นะรับของรับของครับผม คือผมได้โทเค็นแล้ว5อันแล้วผมก็คือไวไงรีบไงกดไปอีกนะครับได้ท่าทางบูย่ามาครับผมเป็นไงครับโคตรเท่เลย นะโอเคครับเราก็ของอยู่ในกระเป๋าครับผมของที่อยู่ในกระเป๋าเราก็จะเอาเข้าล็อบบี้ไปเลยนะครับนี่ครับผม51ชิ้นครับผมโอเคยืนยันครับผมนี่ติ๊กตรงนี้แล้วก็ยืนยันไปเลย โอเคครับผมได้ตั๋วนะแล้วก็ในของต่างๆครับผมเข้าตัวเรียบร้อยนะอันนี้ก็คือจะเข้ากระเป๋าเราเลยนะไอ้โหรัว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 จัดอะ เก็บไว้เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดทีเดียวอันนี้ก็เอาเข้าตู้ให้หมดเลยครับผม อ่ะ โอเคครับผมเข้าห้องแต่งตัวเรียบร้อยครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันกิจกรรมถัดไปกันดีกว่านะเราจะใช้เพชรให้หมดอ่ะเพชรไม่หมดไม่เลิกใช้ครับผมนี่ครับผมหมัดงูครับผมหมัดงูนะพูดง่ายๆเลยครับผมรัวๆไปรัวๆไปเหลือ 1,900 เพชรรัวๆไปเลยรัวๆไปเลยตอนนี้เหลือ 1,800 แล้วเหลือ 1,700 แล้วครับรัวๆไปใช้หินด้วย เอ้ย เมื่อกี้นี้ผมมีแล้วนะ ไอชุดเมื่อกี้ผมมีแล้วนะ แต่ว่ามันได้อีกไม่รู้มันจะเข้าตัวให้ผมไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเอาผมได้แล้ว ได้โคตรง่ายเลย ชุดแม่งออกง่ายเกิน บางทีนะออกง่ายเกิน เอาได้แล้วเหรอ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้กล่องรางวัลนะทุกคน ตกใจดิ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอดูในตัวละครหรือเดี๋ยวผมต้องรีก่อนหรือยังไง ชุดมันเข้ามาไหม ไม่มีอ่ะ ไหน ไม่มีอ่ะ อันนี้ผมมีแล้วทำไมมันไม่บวก1ให้ผมอ่ะ หรือว่าผมต้องรีเกม โอเคครับ เดี๋ยวผมรีเกมก่อน ผมก็ได้รีเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ไหนอยู่ในนี้ไหม ไม่อยู่นะ เอ้า ไม่อยู่อ่ะทุกคน ไม่อยู่อ่ะ อยู่ในไหนอ่ะ อยู่ในไหนเอ่ย ไม่มีอ่ะทุกคน เนี่ย มันไม่มีอ่ะ หรือมันไม่เข้าตัวให้ หรือว่าถ้ามีแล้วมันก็จะไม่ได้ โอเค ช่างมันเถอะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปหมุนต่อกันเลยดีกว่านะ มาครับ เราจะเอาให้ได้ครับผม เหลือ 1,200 เพชรครับผม 19 ครับหมุน โอกาสน้อย อ๋อ ปานกลางไป ไม่ได้ครับผม เอากดเรื่อยเลย หินนำโชคไม่ค่อยนำโชคแล้ว เอ้ย มีมาก โอ้โห นี่ไง โอ้โห นี่ไงมาก มากมาจนได้นะครับ โอกาสในการได้คือมาก แล้วก็มาจนได้นะครับ โอ้โห เพชรผมเหลือ 900 กว่าเพชรอะทุกคน เพชรผมเหลือ 900 กว่าเพชรอะ ก็จาก 6,000 เพชรนะครับ ล้างผ่านมาเหลือ 900 เพชรแล้ว เราจะจบกันแค่นี้เหรอทุกคน ไม่ครับผม เพชรเรายังไม่หมดครับ นี่ครับผม สกายเลอร์ครับผม ตัวละครใหม่ครับ เป็นพอกดใช้ skill เนี่ย เรากดไปเลยครับ เอ้า ได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอครับผม เดี๋ยวผมอธิบายตัวนี้ทีหลังแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือออกง่ายมากครับผม 300 เพชรครับผม อ้าว ได้อะไร ได้ตัวนี้ โอ้โห ได้ตัวนี้อีก โคตรคุ้ม บอกเลยโคตรของโคตรคุ้มอ่ะ อ้าว ได้อะไรอีก อ้าว ออกง่ายอะไรขนาดนั้น เฮ้ย เกินไป โอ้โห ดูดิ ทุกคน มันไม่ได้ออกยากเลยนะทุกคน ใครมีเพชรเนี่ย ไปจัดครับผม ไปจัดนะครับ ไปสุ่มได้ครับ ก็ตัวละครใหม่นะ อันนี้นะ ก็คือมันจะปล่อยคลื่นพลังครับผม แล้วก็ทำลายไอวอลเนี่ยประมาณ 5 ลูกครับผม ของทีมตัวเองแล้วก็ทีมตรงข้ามนะครับ เอานะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน